ค่ะอยากถามคุณหมอว่าการที่วัยรุ่นนะคะแอบดูหนังเอ็กซ์คนเดียวอะค่ะจะมีอัตราการเสี่ยงต่อการช่วยเหลือตัวเองในเรื่องอารมณ์ทางเพศหรือเปล่าคะ
ไอ้ที่ถามนี่วัยรุ่นชายหรือวัยรุ่นหญิง
ทั้งชายและหญิงค่ะ
ทั้งชายและหญิงโอเคครับ น้องๆคงจะต้องนั่งมองว่าหนัง X มันคืออะไรหนัง X ก็คือหนังที่แสดงให้เห็นภาพการมีความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างชายและหญิงในรูปแบบต่างๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นภาพดังกล่าวนั้นมีอะไรบ้างครับมีเสียง มีภาพใช่ไหมครับ คนเราเนี่ยได้รับการเร้าอารมณ์โดยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันขาดเฉพาะอะไรครับขาดเฉพาะสัมผัสกับรสเท่านั้นเองใช่ไหมครับฉะนั้นเราโดนเข้าไป3ใน5แล้วโอกาสที่จะกระตุ้นอารมณ์มากหรือน้อย มากนะครับทีนี้สำหรับวัยรุ่นซึ่งไม่เคยเห็นเรื่องพวกนี้มาก่อนเนี่ยการตอบสนองต่ออารมณ์พวกนี้มันจะไว นะครับมันจะมีโอกาสที่จะ กระทำการที่เขาเรียกว่าหาความสุขให้ตัวเอง ปัญหามันจึงมีอยู่ว่าการหาความสุขให้ตัวเองนี่เป็นความผิดไหมคำตอบก็คือไม่ผิดผิดธรรมชาติไหมไม่ผิด ผิดสิทธิมนุษยชนไหมไม่ผิดเพราะมันเป็นสิทธิทางเพศครับเป็นทางออกที่ปลอดภัยของทุกคนไม่ว่าวัยรุ่นหรือวัยชราหรือวัยอะไรเพียงแต่ว่าในสิทธิอันนั้นเขาบ่งบอกไว้ว่าไม่ควรจะทำในปริมาณที่เกินเลยจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าเกิดจะดูหนัง X บ้างสักสัปดาห์ละหน แล้วจะไอ้แบบนั้นบ้างอันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเล่นดูวันละ3รอบและนั่นวันละ3รอบอันนั้นมันก็สมองอาจจะฝ่อไปหรือความคิดก็ไม่มีเรื่องอื่นไปถูกไหมครับเรื่องทุกอย่างนั้นจึงอยู่ที่ความพอดี และถ้าเกิดว่าดูแล้วนะครับรู้ว่านี่เราดูอะไรอยู่เราไม่ได้ไปติดอกติดใจหรืออะไรต่างๆนั้นประทับเข้ามาในหัวเราเนี่ย เราก็จะนะครับไม่ฝังใจที่อยากจะฝากน้องๆวัยรุ่นก็คืออะไรก็ตามที่เราเห็นเป็นครั้งแรกๆเนี่ยมันจะประทับใจเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปดูหนัง X ที่มีภาพที่ไม่น่าดูหรือบทบาทท่วงท่าลีลาซึ่งมันไม่มุตนาเขาไม่ทำกันนึกออกไหมครับแล้วเราไปติดประทับใจอันนั้นไปเนี่ยมันจะทำให้เรา เมื่อเกิดมีประสบการณ์จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าไม่รู้สึกดีโดยเฉพาะคนที่ดูหนัง X ไปแล้วแล้วทำการเขาเรียกว่าสุขสมด้วยตนเองไปมันจะติดในบทแบบนั้นพอถึงตอนไปมีจริงๆมันก็ไม่มีความสุขถูกไหมเพราะมีจริงๆบางทีเขาไม่ได้มีแบบนั้นนะครับน้องๆทุกคนต้องรู้ว่าไม่ว่าหนังละครอะไรต่างๆมันเป็นดราม่ามันเป็นละครเขาเล่นให้ดูชีวิตจริงบางทีไม่ได้เป็นอย่างนั้นถ้าเราดูด้วยความรู้ว่าจริงๆอ่านไม่เป็นงั้นก็โอเคแต่ถ้าจะถามว่าดูหนังอะไรดีกว่าดูหนังเรท R น่ารักกว่าเยอะเลยนะครับดูแล้วบางทีมันจะมีจินตนาการที่น่ารักเพลงที่เพราะๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูก็ดูสักเรื่องสองเรื่องนะครับระยะหลังดูทีไรจะสังเกตไหมใครเคยดูบ่อยๆเนี่ยดูแล้วมันก็เหมือนเดิมหลับดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือคำตอบครับ